มาครับรอบฟรีดีเสมอนะจะดีเสมอหรือเปล่ามาดูกันนะผม โอเค combination แรกนะ ใจชื้นหน่อยนะ เอาเรื่องจัดนะครับนะแล้วก็ได้นี่อุ๊ยเอ้ย สวัสดีครับเนี่ยผมนะดาฮาร์ดก็เวอร์ไวโนผม part 2นะ part 2ที่นี่คือ part 2ของคลิปผมนะนมสำหรับ part แรกจะว่าดวงดีก็ดวงดีนมได้มาหลายตัวแต่เกลือก็เกลือเพราะว่าแม่งไม่ได้สามารถนะมา part นี้ผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าผมเก็บเพชรไม่ค่อยแน่นนะผมเคยเก็บได้เยอะสุดในชีวิตคือประมาณ600กว่าเม็ดนมแล้วก็ คือรอบนี้แหละนมหรือแบบเยอะสุดผมจำได้700นม700กว่านะแต่ว่าผมไม่เคยเก็บได้เกิน700เลยนมจนมาวันนี้นะผมเก็บได้800เม็ดนมแล้วแม่งเก็บได้ครั้งแรกในเซิร์ฟ JP ด้วยนะเพราะว่าผมไม่พูดมากละนมมาทำการสุ่มกันเลยแล้วกันนะจะขิงเล็กน้อยไงว่ามี800เม็ดแล้วนม800เม็ดแรกของชีวิตนะก็เป้าหมายครับอยากได้สามารถเหมือนเดิมนะแต่ว่า ID นี้เนี่ยพิเศษหน่อยเพราะผมจะเปิดทั้ง2ตู้เลยนั่นมันเพราะ ID นี้เนี่ยมันยังแทบไม่มีตัวอะไรเลยนะผมฉะนั้นเปิดตู้ไหนมันก็ได้ตัวดีๆเยอะเหมือนกันเนาะก็โอเคนะผมแน่นอนครับว่าเราจะมาเริ่มจากตู้สามารถกันก่อนเนาะก็ EP นี้เนี่ยเราทำการเสียทั้งหมดmaximum คือ300เมตรนะผมจะเปิดอย่างละตู้นะ ผมเป้าหมายก็คือ สามารถหรือไม่ก็โกคู ไม่หรือไม่ใช่เบจิโต้บลูอยู่แล้วผมก็โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับนะ มันติแรกนะผมโกคูบินมา โอ้โหใครบ้างวะเนี่ย อึ๊บ ไม่พูดอะไรเลยแต่เป็นกระจกแตกนะมาแต่เป็นกระจกแตกนะรอบเดียวนะผมจากสภาพเนาะก็เรียกได้ว่าเศร้าอยู่นะ <laughs> นั่นนะอ๋อได้วิสมานะผมวิสตัวนี้นี่ก็ ID นี้ก็ไม่มีนะผมเรียกได้ว่า มันไม่มีตัวอะไรเลยครับ ID นี้ตัวน้อยนะฉะนั้นได้ตัวอะไรมาก็ถ้าเป็นตัว feature ค่อนข้างที่โอเคเนาะ โอเคมาน้องอีก50 Dragon Stone นะมาโกคูบินมา ชิบหายเราเกลือ2รอบติดเดียว เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ใจเย็นดิพี่ ชิบหายผมว่าไม่ใช่หรอกอย่างเงี้ย เดี๋ยวไอ้รอบก่อนเราเกลือมาแล้วรอบนี้มาเกลืออีกรอบไม่ได้นะเฮ้ย ชิบหายแล้วคุณผู้ชม ใจเย็นนะใจเย็นนะใจร่มๆนะใจร่มๆใจร่มๆใจร่มๆ สามารถนะเดี๋ยวเรากดสัก8รอบเหมือนเดิมนะผม1 2 3 4 5 6 7 8นะครับนะโอเคมาสามารถ ผมมาหน่อยนะผมฟิวส์ซามาสุนะครับนะ โอ้โหไม่ใช่ทำไมไม่มีคุณลิลินบินมาคนเดียววะ บินกันมาหลายๆคนทำไมเนี่ยโอ้ย ชิบหายแล้วว่ะ คือไอ้รอบ8ปีผมดวงดีไงแต่แบบ7ปีจะเกลือเลยอะเอ้ยไม่ใช่7ปีไอ้เวอร์วายจะเกลือเลยเหรอ เฮ้ย feature สักตัวไม่มีเลยอ่ะ150 เมตรแล้วเนย feature แม่งไม่ drop สักตัวเลยอะไรวะ มาครับรอบฟรีดีเสมอนะจะดีเสมอหรือเปล่ามาดูกันนะผม โอเค combination แรกนะ ใจชื้นหน่อยนะบาร์ฟิวชั่นนะผมเป็นอะไร เป็นมิโต้ธรรมดานะโอเคก็ feature หนึ่งตัว โอ้เป็นซามัสรวมร่างเลยได้ไหมจะได้จบเลยนะผมซามัสรวมร่างนะ เป็นตัวนี้นะผมโอเคไม่เป็นไรนะมาก็ โอ้ย ใจชื้นหน่อยนะมันไม่ใช่แม่งโอ้โหอะไรวะไม่ได้เลยนะโอ้เราก็ได้สามารถตัวใหม่นี่มาด้วยนะผมโอเคเอ้ยแล้วก็ได้นี่มาด้วยเฮ้ย เอาเรื่องจัดนะครับนะแล้วก็ได้นี่อุ้ยเอ้ย เหมือนเกลือมาทั้งหมด3 multi เพื่อมาดวงดีใน multi นี้ multi เดียวครับเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย cap เลยครับ S S R 6 ตัว และ 4 ตัวเป็น feature และฟาชาก็เป็น SR ที่ไม่น่าเกลียดด้วยเป็น SR ตัวใหม่นะมาส่วนโกคูนี่ช่างมันนะผมเองใครนะ โอเคนะมาผมยังไม่มีตัว โกคูอ๋อไม่มีแล้วนะมาปลดเส้นทางได้นะผม2เส้นทางนั่นเองนะมา งอผมแล้วแต่ว่าผมได้นี่มาแล้วนะผมได้ สามารถเหลืองตัวใหม่นะผมเหลือสามารถหน้าตู้นะโอเคมาตอนที่ตู้โกคูบลูกับเบจิต้าบลูบ้างนะซึ่งก็โอเคเราทำแบบเดิมเมื่อกี้ทำแล้วดวงดีนะมา1 2 3 4 5 6 7 8นะมาโอเคมาอีกรอบนะผมไม่รอบแรกนะมา ดวงอาจจะสมพงษ์กับตัวดีมากกว่าไงนะผมใครไปรู้นะ ไม่ ไม่นะผม <laughs> นะครับนะ ก็อันแรกก็ไม่มีอะไรเลยผมก็รีบๆไปเลยแล้วกันนะเพราะมันก็ดูไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะ ทรอเซอร์ตั้งแต่สมัยไหนวะเนี่ย ตั้งแต่สมัยโน้นนะโอเคน้องมี50แล้วก็โตนโกคูบินมา ปิ เนี่ยแม่งคือผมแม่งกลัวเบจิต้ามาตั้งแต่ไอ้ global แล้วอ่ะคือมันมาแล้วมันไม่เคยฟิวชั่นเลยอ่ะ
ベジータ、
เฮ้ยโกคูมาบอกเบจิต้าขอจะยืมพลังหน่อย เฮ้ยฟิวชั่นครั้งแรกกูจากที่เบจิต้าแม่งบินมาประมาณ10 ล้านรอบนะมันยอมฟิวชั่นให้ทันทีในเซิร์ฟ global แม่งบินมาไม่รู้กี่รอบละแม่งไม่เคยฟิวชั่นเลยไม่รู้เป็นไรนะต้องมาแล้วเปล่า เนี่ยเบจิต้าขอยืมพลังไม่ใช่ โอเคโกฮังอนาคตนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมถือว่าดีอยู่นะมันมีอีกตัวไหม อีกตัวปะ ไม่มีละเนาะไม่เป็นไรเนาะก็โอเคมาถือว่าไม่ได้แย่มากเนาะมาให้ใจชื้นเรื่อยๆนะมาอีก multi หนึ่งแล้วเราจะปิดคลิปไปนั่นเองอ้อไม่ยังมี multi ฟรีอยู่นั่นเองเนาะโกคูบินมา เบจิต้ามาอีกแล้วเบจิต้าชื่อขอใช้ชื่อพลังหน่อย ถ้าพูดอย่างนี้คือมันจะไม่ feel ใช่ไหมอ๋อ โอเคคือมันต้องเป็นคำพูดประมาณว่าแบบโกคูต้องบอกว่าเบจิต้าขอยืมพลังหน่อยนะไม่งั้นมันก็จะไม่ feel เนาะ อ๋อโอเคเนาะ ก็เกลือไปตามระเบียบนะมาก็ไม่น่ามีอะไรไหมไม่มีอะไรเนาะมารอบฟรีดีเสมอรอบเมื่อกี้นี่รอบฟรีแม่งโคตรดีเลยนะมารอบนี้รอบฟรีก็ต้องดีแล้วใช่ไหมเนาะมาโกคูบินมาครับคูริลิ คือคุณลีนบินมาคนเดียวจะดีกว่านะไม่ต้องพกเพื่อนมาด้วยนะผม แต่คุณลีนมาบินมากับหมายเลข8ไม่มีโกฮังนะ เฮ้ยเอาว่ะก็ยังดีอยู่นะครับนะเดี๋ยวนะไอแอนิเมชันนั้นไม่การันตีนะไม่ใช่ไงวะ ไม่รู้นะครับนะการันตีไม่การันตีไม่รู้หนุ่มรู้ตัวว่าอุ้ยตู้รอบนี้ได้ SR 3ตัวเลยว่ะ หนุ่มเอาเรื่องมาเรียกได้ว่าโกฮังบีสมา ID นี้ยังไม่มีนะผมโอเคนะ ถือว่า ดวงดีใช้ได้นะผมเฮ้ยแล้วกดตู้สามารถแบบไม่ทันตั้งตัวโน่มาดูจะได้ไหมโกคูบินมา โอ้ย ไม่น่าเลยว่ะ ไปครับช่างมันนะมันไม่น่ามีอะไรละนะผม ก็ โอเคนะมาก็เดี๋ยวปิดคลิปละนะผมปิดตอนนี้นั่นแหละนะผมก็โอเคนะส่วนวันนี้ก็คงต้องขอลานั่นเองนะผมใครชอบคลิปนี้ไม่ลืมกดไลค์ครับผมนะก็เดี๋ยวมาต่อใน part 3ครับเดี๋ยวผมทำต่ออีกแน่นอนนะผมเพราะเรายังไม่ได้ ตัวหน้าตู้ทั้งสองนะผมฉะนั้นผมจะมาเปิดจนกว่าจะได้หรือเพชรหมดกันนั่นเองนะผมแต่แม่งจะเกลือเกินไปปะคือ global ผมเปิดไป600 เมตรใช่ไหมแล้วมา JP อีก800 เมตรถ้าจะไม่ได้เจ้าตัวแบบซามัสหรือโกคูไอเบจิโต้บลูสักตัวเลยนี่มันก็ จะเกินไปนะก็จะเกินไปนะ ขอสักตัวสักไอดีก็ได้นะก็โอเคไม่พูดมากละสำหรับนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ